105
โอ้ยโอ้โหชนวอคุยแล้วไอ้สัตว์ มีรูเพื่อนไอ้สัตว์
ได้อยู่
โอเคไอ้สัตว์
แต่วันก่อนผมกด5ผมเจอแฮกด้วย จอแดงเลยแฮกแบบแฮกจริงๆอะพี่
แฮก
แบบเล่นๆอยู่แล้วก็ดีดออกจากห้องเลยอะ
คือมันโชว์มันตอนแรกผมชนะมันมา 4-0 ใช่แล้วแม่งพิมพ์ว่า you แบบ want to fun นะมันก็เปิดเลยพี่แบบวิ่งยิงแบบเข้าหัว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 5ตัวประมาณ 4-5 win อะผมก็ report มันไปอะนะจนมันจอแดงเลยมันเอาตัว silver มากดใช่ป่ะแล้วอีก4คนเป็น Im อะแบบ Im
อ๋
อ๋อ
3อะไรเงี้ย
อ
แล้วคนอื่นไม่โดนแบนพี่มันโดนแบนแค่คนเดียวอะแค่คนนั้นคนเดียว
Match found.
มาแล้วเฮ้ยตอนนี้เพชรแบกเว้ย
ผมเล่น smoke ไม่เซียนอะเล่น Viper ได้
อ่ะ ผมได้นะผมได้ผมหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเล่น Fade ให้
โอเคเหลือตำแหน่งเดียวแล้วสินะ
ถึง <laughs> เวลาเฉิด
เขาบอกว่าเลน่าดีกว่าเจ็ตเหรอด่านเนี้ย
ถ้ายิงได้เลน่ามันก็เก่ง
อ้าวเฮียแล้วเจ็ตยิงได้ไม่เก่งไง
มันไม่เก่งเท่าเลน่าเลน่ามันดูดเลือดได้นะ
เลน่า เลน่าแฟดมันไวกว่าไอ้แฟดมันไกลไกลขึ้นแล้วนะแต่ก็คิวเลือดตัวเองได้
ไม่รู้พี่ด่านนี้ผมมองว่า
แล้วเราเข้าบอมได้ป่าวะเนี่ยถ้าไม่มีเจ็ต
เข้าบีง่ายแต่
ก็ได้ ไม่ก็แยกเล่นก็ได้ตัด
เลน่านะ
เล่นเออถนัดอ่ะ
เอาตัวที่พี่มั่นใจอะว่าจะแบกพวกผม
โอ้ช่วงนี้มั่นใจทุกตัวดิเฮีย
ใช่ เจ็ตดิเจ็ตดิ
การจะถามว่าเอาที่ตัวที่พี่เก่งอะพี่บอกพี่เก่งทุกตัว
ตามเมื่อกี้เจ็ตเนี่ย
เออ
เฮ้ยพี่มัน set up B เยอะมาก
เจ็ตเบ
ทางนี้ไม่มี น่าจะบอมนู้นแหละเอเม
วอเลย
เฮ้ยมัน smoke 2 ตัวนี่หว่า
เคลียร์เลย
controller
อุ้ยอ๋อฮอน
บอมนู้นหมดแล้วบอมนู้นหมดแล้ว
เห็นไหมเข้าละ
มันใช้ดูดใช้ของเต็มเลยพี่
เราเข้าได้ของละ
ผมเข้าหลังแล้วจ้า
Spike down B.
เฮ้ย
One enemy remaining. Flawless.
เอ้ยไม่ต้องรู้
เออดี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 เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เลน่าหวานหวาน
อันนี้ของเราใช่ไหมเนี่ยที่วางๆเนี่ย
เอา ผมเก็บไปละ
โอเคกะรู้เรื่อง
ด้านนี้ไม่มีอีกละ
กลางระวังกลางกับบี
น่าจะบีใหม่อีกรอบ
กลางเยอะ
กลาง
กลางเยอะ
2ต่ำหน้า3
เฮ้ยด้าน
สวยพี่
ไปไปสุดไปสุด
เจ็ดอยู่โบเจ็ดบี
โอ้ยพี่หัวตกนะ
เฮ้ย
อีกตัวพี่
One enemy remaining.
สวย
บอมดับ
ไปสุดไปสุดมิโนรุไป สุด
Spike down mid.
ไปเดินหาเลย
อยู่หน้าเอตัวหนึ่งเมื่อกี้
น่าจะหน้าเอมั้งสุดท้าย
ไป เออ
สวยพี่7แล้ว 7 0แล้ว
ยิงทีหลังได้ด้วยเอา
ผมไม่เคยเห็นใครเล่น2คนเลือด่านนี้เลย
เชลซีกวาดเพียบเลย ตัวผู้เล่น
โอ้
เสียทอส
เอาไปทำไมเยอะแยะวะนะจะถมกันตายอยู่แล้ว
เออเอามาดองกันหมด
การตะมก ตรงไหนดีมันเข้าลิงแล้ว
ลิงเยอะลิงเยอะ
เฮ้ย
ลิงบอยลิงบอยเยอะ
โอ้โดนดูดว่ะ50 สวยเห็นแค่นี้ ปืน
เฮ้ยสวยพี่
สวย bomb drop bomb drop bomb drop
Spike down mid.
เฮียหยิบ3นัดไอ้เพชร
ระวังอาตุ๋ยระวังอาตุ๋ยอยู่ตรงนี้ตัวนึง
ดีนะไม่นั่น
บอมอยู่นี่บอมอยู่นี่
เอา เฮ้ยอะไรอ่ะ
One enemy remaining.
เอาปืนได้ไหมโอ้โห
โห จบไป
ลองบีเมนนะพี่
เอาชัวร์
30 seconds left.
สวยครับ
เฮ้ยไม่มีอีกละ
เล่นไก่เหรอ
กลางเยอะ
ผมไม่เห็นนะ พี่ว่าลองโดนดูดผม เรียบร้อย
Spike down mid.
ไว้ต่ออีกแล้วที่เดิม
นี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยภาพเดิม
One enemy remaining.
โอ้ my god
มันชอบเข้าอาร์ตมาก
มันชอบเล่นมิดมากๆเลย โดนพี่บอยยิงทุกลามันก็เข้านะ
มันบอกจะเอาให้ได้เฮียเนี่ย
เอาให้ได้จริง
เออจะเอาเลยนะ
นั่นน่าจะไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเดินนะ เดินกลางเลย ไอ้มีว่ะมาว่ะ
ไปบีก็มีพี่
อู้120
กลางอยู่
โอ้โทษยิงไม่ดีว่ะ
สวย bomb drop bomb drop เอ้ย
ระวังหน้าเอนะ
ไปตก
ไม่ให้
Spike down mid.
ถูกละ
Last player
โอ้
อาเยอะพี่
standing.
ไฟโอ้
อาเยอะ
Team A.
ในถ่ายครับ มาแบบ
เสร็จยากเกิดอ๋อมีสองคนเริ่ม
ออกอาร์ตออกอาร์ตพี่เอ๋ยออกอาร์ตกับไอ้จันเพชรสองคนเดียว
smoke top mid ไหมพี่เดี๋ยวเอาหน่อยเอาอะไรไหม
เดี๋ยวผม แฟดให้
ก็มา smoke B ไว
บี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 กลับไม่ได้ว่ะตาย
มันรู้ยังอ่ะมันรู้แล้วเหรอ
รู้แล้ว กลับไม่ได้ลังเสาตัวหนึ่ง เดินลึกไป
โอ้โหเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยของโคตรเยอะเลย สวยพี่
โอ้พลาดว่ะตัวสอง
Spike planted.
รออยู่
40
สแกนวะพี่
โอ้ยอยู่ฮอสองตัวพี่
เฟส40สวย
ฮอตัวฮอ ตัวลองโอเคลอง
One enemy remaining.
ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดลอง
ไปให้ลอง มีกล้องนะพี่
มี
เฮ้ย
Last player standing.
สวย
ผมรู้พี่บอยเอาแล้วเมื่อกี้
พลาดเลย
เฮ้ยแต่ว่ามีรูแต่ยูมีใจระวังนะ
เจ็บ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 
เออ
One enemy remaining.
กูไม่เล่นละเกมเนี้ยกูไม่เล่นละ
เฮียสโมกยังมีรู
แต่อยู่มีใจ
โอ้อยู่ขวา
พี่ไม่ตาย
นะ
ตายแล้วผมขอโทษ น้องรัดละมั้งเออะผมว่า
ไม่มีเสียง
เววะ
มา
เออโอเค ดุดได้
กลางมี
เอาปะเพชรเอาปะ
มันไม่ใช่ติวพี่มันของมัน
เห็นประมาณ 2-3 ตัวเมื่อกี้
มันโคพี่อะมันโคอยู่ มันเก็บดาว
ขวาขวาขวานะเข้าลิงลิงบีลิงตัวหนึ่งไอ้ชน
เออลองกูตัวนึง ลิงก็มีนะลิงเข้าไปแล้วเหมือนฮาร์เบอร์แล้วเข้าไปแล้ว
โอ้โหวางเป้ารอโทษเลยพี่ไซเฟอร์ตัวเดียวนี่เห็น
80 80ครับ80
ขอบตัวนึง
สวยไซเฟอร์เมน
ไปเลย
บอมทำไปหรอก
ผมหลอกคอมมิต
ของตัวเมื่อกี้ใช้สกิลอยู่นี่หมดเลย
อยู่เมนสองตัวเลยเมนสองตัวเลยเอเมนเอเมน
One enemy remaining.
ตัวนี้เอเมนเหมือนกันครับ อุ้ยผมมันคมว่ะ หน้าพี่เอเลยพี่ระวัง
เจอพี่ ไม่มีเสียง
มีอีกแล้ว มันมาสตาร์ทเองนะ
Face your fear.
โอ้ยเฮีย
การตีหมด
โดนอันตีโดน
Spike planted.
มันจ่าย3อันตี
พลาด เก็บตัว
หาย
โอ้โหเฮียอะไรมึงวะเนี่ย
Last player standing.
โหเฮีย
โอ้โห เฮียโคตรเกลียดเลยว่ะเล่นเมาส์ช้าแล้วเจอใกล้ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้ามันเออีกเดี๋ยวแฝงเดี๋ยวผมแฝงนะรอบนี้
เฟดแอตตาฮาร์เบอร์
กลางไม่มีเสียง
เริ่มบี
เดิม
บี
ไม่แฝงนะไม่แฝงถ้ามันไปบีไม่แฝง
มันบีสองอันเลย
ตัวกลางสองตัว
ยังไม่เข้านะ
พี่ลองเสาเนี่ย
ครับ
เฮียมันเชิงหนามากเลยเฮียเนี่ย
อุ้ย เฮียฮาร์เบอร์ไอ้สัตว์
สวยพี่มีตัวเดียวพี่มันทำหลอกน่าจะเอพี่
เอแล้ว
เอแล้วเอแล้วเอแล้ว
ขอตัวหนึ่งพี่เอ้ย
โอ้โหล่าไม่โดนว่ะ780
ถ่ายพี่
มันเริ่มมาแล้วว่ะกลัวออกไปเล่นนู่นเดี๋ยว
ได้เล่นเลย บีไม่ค่อยเข้าอ่ะน้อยมาก
เออ
มันมาหลอก
ที่เหลือคือกลาง
มันเซตไอ้นี่นะ
เซตหย่อ
มีกฮาร์เบอร์กับแอตตา
เซตหย่อเซตหย่อเฮ้ยใกล้แล้วฮาร์เบอร์อยู่ป้ายฮาร์เบอร์อยู่ป้าย โดนเยอะเลยวะ
เห็นครบ4แล้วบอกนะ
3ตัวพี่ตรงเนี้ย
ฮาร์เบอร์อยู่แถวป้ายอ่ะ
เงียบอยู่พี่
กลับมาละ ฮาร์เบอร์
สวยพี่บอมดับ
Spike down attacker spawn.
สวย
เอ
One enemy remaining.
สวย
เอาอยู่
ตานูนเป็นไง
มี
Feeling safe.
สวยพี่คม
โอ้โห105
โอ้ยโอ้โหชนวอคุยแล้วไอ้สัตว์ มีรูเพื่อนไอ้สัตว์
ได้อยู่
โอเคไอ้สัตว์
ความดรอป
ตกชิวแล้วชิวแล้ว
Spike down. Defender.
Jett low Jett low one hit 120เพิ่งเห็นเลือด
30 seconds left.
สวย สวย
ใช่ใช่เดี๋ยวติดกล้องถือปืนให้หน่อยจะชี้ซ้าย
พี่ออกเร็วนะการ
ได้
ดูมึงดูประตูให้ได้ไหม
ได้ผมดูให้
ไม่เห็นเฮ้ยมี
ได้มี
มีพี่มี สวยพี่บอย ไอพี่ สวยพี่ไป
ติดเลยวะ
มองนี้
ติดดู
มีทีตัวนึงทีตัวนึง
หลัง ไอ้เหี้ย
แม่ง
69 69 69 69
One enemy remaining.
สวยตอนนี้ no info
สวยพี่
Dreams, asshole.
สวัสดีปีใหม่ลงหน้าครับ
โอเคเราไปบีลองกันเถอะ เราจะแค่วอลแบบแพนแล้วออกมาข้างนอกพี่หรือว่าเราจะเข้าไปข้างใน
บอลเรามาข้างนอกก็ได้มั้ง
มัน
สับหนูต้องวางตรงนี้ป่ะได้ป่ะ
ผมแมว
แต่ให้ไม่เคยเกี่ยง Let's go เล่นหลังเสาแล้วเปล่า เสาไม่มี
ตรงหลังป้ายนะ
พี่ไฟดีพี่
ลองป้ายเด้อ
หลังป้ายเกียร์
เฮ้ยสโมก
โอ้เข้าหัวกู
ไม่เห็น
88 88 Harbor 88
แป๊บกล้อง
หลังป้ายหลังป้ายหลังป้าย สวยหลังวอ
ขวาใกล้ใกล้วอ
โอ้โหขี้ขวา
เดินคู่
โอเคเฮีย
ไม่เก็บมันสตี้ต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยมันเต็มสโมกพี่มันน่าดัน สวยพี่โอ้เยอะพี่
เฮ้ย
สวยพี่เชี่ย
เกินไปวะ
มีประตูตัวนึงพี่ประตูตัวนึงพี่บอลไปเอาไปบอมมาไซไหมพี่บอมมาไซเอง พี่ชนพี่บอม
เปิดแป๊บนึงบอยไป
น่าอยู่แถวนี้นะพี่
เอาอีกไปอีก
น่าจะซีทีป่ะ
น่าจะไม่แน่ใจพี่แต่หน้าไซนูนละเฮ้ยพี่บอยเห็นแล้ว
อุ้ย
สวยพี่เฮ้ยแล้วพี่บอยกินอะไรเข้าไปอ่ะ
โป่งโป่งโป่ง
เราจบบีเพียวๆไม่มีแต่ว่าเราต้องรอ smoke ไม่ต้องรีบแผนกันแหละเล่นช้า
โดนบีดีกว่า
คัดคนก่อนนะคัดตัว
ใช่ใช่ใช่เล่นเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเราไม่ต้องรีบเข้าไปข้างใน
คัดตัวก่อน
เฮ้ยมีกลิ่นนะมีกลิ่น
หลังเสาแปลกหลังเสาแปลก
กลิ่นไม่มีกลิ่นระวัง สวยพี่บอย
ตายแล้ว
หลังเสาแปลก
เฮ้ยอย่างนี้เข้าง่ายไปเข้าเด็ก โอ้ยสองตัวพี่หลังเจ็ดกับหลังเจ็ดกับใต้ tower
หลังวอตัวนึง
เอาเล็บตัวไปไหนอะ
เสาหลังเสา
โอ้โหหลังเสากันไอ้นี่ขวาสุด ขวาสุดขวาสุด
พี่บอยล็อกซ้ายให้อยู่พี่ล็อกซ้ายอยู่
คอม
Attackers win.
ไม่เอาบอมแล้วอย่างเงี้ย เดินซัดแล้ว
ถ้าอีกตาหนึ่งถ้าอีกตาหนึ่งชนะ
แต้มเท่าเดิม
กูจะอยู่เท่าเดิมเลยเล่นที่เล่นมา10 ชั่วโมงคือไม่มีที่อะไรเกิดขึ้น
กลับมาที่เดิมก็ยังดี
ก็ลืมมันไปพี่ก็ลืมมันไปเช้าก็ลืมไป